เฮ้ย หยุดก่อน ที่คุณกำลังถืออยู่ไม่ใช่ชาไข่มุกนะ แต่มันคือบอมเคมีติดบ้าน นักกัดกร่อน นักซ่อนเร้น นักจุดระเบิด วางผิดที่ ผสมผิดสูตร ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ สวมใส่ถุงมือ แว่นตาตอนใช้ แยกเก็บ แยกหมวดหมู่ อ่านฉลากก่อนใช้ จำไว้ สวม แยก อ่าน แค่นี้ก็ปลอดภัยไป 80% แล้ว จำหลัก ล้าง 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 ไม่ว่าเข้าตา หรือถูกผิวหนัง น้ำคือเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ 15 นาทีเป็นอย่างต่ำนะ จำง่ายๆ โทร 1669 ความปลอดภัยเริ่มต้นที่ตัวคุณ แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆรู้จักเคมีติดบ้านด้วยนะ